บางคนเฮ็ดผิดก็ว่าเจ้าของบ่ผิด ก็ไปโทษแต่ผู้อื่นให้มีแต่ความผิด โทษผู้นั้นโทษผู้นี้ให้มีความผิด โยนความผิดให้ผู้นั้น โยนความผิดให้ผู้นี้ เช่นกันครับ กับเคสนี้ครับ เคสนี้ครับพี่น้อง นายอำเภอกับคุณนายแย้ม เป็นนิทานดอกครับพี่น้อง เป็นนิทาน เป็นนิทานเกี่ยวกับวันเกิดของลูกครับ นายอำเภออยากสิโทรไปหาลูก เพื่อสิอวยพรวันเกิดให้ลูก ลูกเกิดเนาะ ก็คิดฮอดเนาะ เนื่องจากว่านายอำเภอกับคุณนายแย้มเนี่ยเลิกรากันไปแล้ว แต่ว่าบ่เป็นความผิดนายอำเภอเด้ครับพี่น้อง เป็นความผิดอีคุณนายแย้ม ที่ไปมีอีกคนหนึ่งเข้ามา มือที่สาม ปล่อยให้มือที่สามเข้ามาแทน เข้ามาแทนที่ฉันง่ายดาย นั่นแหละครับพี่น้อง สุดท้ายได้เลิกลากัน แต่ว่าลูกเนี่ยอยู่ในการดูแลของคุณนายแย้มครับ สุดท้ายคุณนายแย้มได้ผัวใหม่ครับพี่น้อง สุดท้ายคุณนายแย้มได้ผัวใหม่ ผัวเก่าก็บ่เป็นหยังดอก ผัวเก่าก็ส่งเลี้ยงดูอยู่ตลอดเวลา สุดท้าย ตัดการติดต่อจากผัวเก่าพ่อของลูกทุกวิถีทาง เพิ่นโทรไปนี่ครับ เมื่อวานนี่เป็นในนิทานเนาะ ความฝันผมเมื่อวานเนี่ย เป็นวันเกิดของลูกเพิ่น เพิ่นก็เลยโทรไปหาลูกเพิ่น โทรไปไลน์ก็บ่ติดของแม่บ้าน โทรไปก็บ่ติด โทรมือถือก็บ่ติด สุดท้ายโทรไปหม่องใดก็บ่ติด ติดต่อทางใดก็บ่ได้จักหม่อง ติดต่อทางอินบ็อกซ์ทางหยังก็ติดต่อบ่ได้จักอย่าง ทางข้อคงข้อความก็ติดต่อบ่ได้ครับพี่น้อง สุดท้ายได้ยินข่าวมาว่า ถ้าจะติดต่อลูก ต้องติดต่อไอ้พ่อใหม่ ไอ้ป่าขี้ ไอ้ป่าขี้นะ ติดต่อพ่อใหม่ต้องไปคุยกันกับไอ้ป่าขี้ พี่น้อง เป็นจังไดครับ แม่แบบนี้ก็มีบ่ แม่แบบนี้ก็มี ฮะ ว่าแต่ผู้อื่นรังแกเจ้าของ ว่าแต่ผู้อื่นเหยียบย่ำเจ้าของ ว่าแต่ผู้อื่นอิจฉาเจ้าของ มึงน่ะ เอาเจ้าของน่ะมาแบใส่ดิน ให้เขาเหยียบ ให้เขาย่ำ มึงน่ะเอาเจ้าของมาแบ ให้เขากระทืบ แบใส่ดิน ศักดิ์ศรีของมึง มึงที่มึงบอกว่ามึงมีศักดิ์สงศักดิ์ศรี มึงเอาศักดิ์ศรีของมึง ศักดิ์ศรีคำว่าความเป็นแม่ เอามาแบใส่ดิน ให้คนอื่นเหยียบย่ำ บ่แม่นผู้อื่น เขาไปดึงตัวมึงลงมาเหยียบย่ำ มึงเฮ็ดตัวมึงเอง ย้อนมึงเป็นจังซี่ เฮ็ดตัวแบบบ่มีความคิด บ่คิดว่าคันวันข้างหน้าสิเกิดอิหยังขึ้นต่อเจ้าของ บัดเทื่อมึงไปบ่ได้กับบักป้าขี้นี่ มึงสิเป็นจั่งใด มึงก็สิบ่คิดฮอดเขาแน่ติ มึงก็สิเอาไปใหม่ไปเรื่อย ให้ลูกมึงเอิ้นไอ้คนอื่นเป็นพ่อไปเรื่อยติ เอิ้นคนอื่นป้าขี้ ป้าขี้ไปสุคู่สุคนเลยบ่ มีเป็น 10 มึงก็สิให้ลูกมึงเอิ้นเป็น 10 เบิดสุคนนั่นบ่ กูถามมึงแน่ ในนิทานนะพี่น้อง อย่าไปอินหลาย เอา ผู้เว้าก็คืออินแท้ <laughs> แม่นบ่ ผมเว้าถืกบ่พี่น้อง นิทานน่ะ ที่ผมเว้าอยู่นี่ก็คือว่าบางคนนี่นะครับนะ มันบ่ฮู้จักสำนึก บ่ฮู้จักผิดชอบชั่วดี บ่ฮู้จักว่าอันใดถูกอันใดผิด มีแต่สิรับชอบอย่างเดียว บ่รับผิด คนบางคนนะครับพี่น้อง ในนิทานความฝันของผมนี่แหละ บอกแต่ว่าผู้นั้นอิจฉา บอกแต่ว่าผู้นี้รังแก บอกแต่ว่าผู้นั้นเหยียบย่ำ บอกว่าเจ้าของเป็นผู้ถูกกระทำ ทุย มึงน่ะ เอาตัวมึงมาให้เขากระทำเอง บ่มีไผกระทำดอก ก็ย้อนจังซี่ พอเขาอยากติดต่อลูกก็ติดต่อบ่ได้ เฮ็ดทุกวิธีทาง กีดกันทุกวิธีทาง แต่ว่าเงินสิเอาทุกบาททุกสตางค์ สิเอานั่นเอานี่เบิดทุกบาททุกสตางค์ แม่นบ่ล่ะ สิเอาทุกอย่าง สิเอาของฟรีทุกอย่าง มีแต่กะโหลงได้ของฟรี เอาบ่ล่ะ เดี๋ยวสิมีคนไปจัดให้เด้ ระวังเด้อ อยู่ซื่อๆ ก็สิว่า เอา กูคือจั่งมานอนอยู่ในนี่ นอนอยู่ในกะโหลงนี่ <laughs> บ่มีผู้อื่นผู้ไกลดอก บักผัวใหม่มึงนั่นแหละ ได้ผัวใหม่แล้วเฮ้อคัก มึงเบิ่งกันไปโดนๆ ว่าเขาสิส่ำใด อีกคนหนึ่งพาสร้างพามั่งพามีจนร่ำจนรวย อีกคนหนึ่งพาถูพาไถ พาจกออก จกออก จกออก ดีคัก แล้วผู้พาสร้างพาเฮ็ดพาหาพามั่งพามีบ่ดี อีกคนหนึ่งมีแต่มาถูมาไถ ไม่ได้มาสร้าง แต่มาแล้วเขาสำเร็จแล้ว มึงน่ะสำเร็จอยู่แล้ว มึงน่ะมีเงินอยู่แล้ว เขาถึงเข้ามา แต่อีกคนนึงอ่ะเข้ามาตอนที่มึงแย่ ตอนที่มึงไอ้อะไรอ่ะ ตอนที่มึงไอ้ไม่เหลืออะไร นี่ไง มันต่างกันว่ะ ตอนที่มึงแบบอยู่แบบธรรมดาธรรมดา แต่ถ้ามึงกลับไปอยู่จุดเดิมเนี่ย มึงบอกได้ว่าเงินหมดแล้ว หมดทุกบาททุกสตางค์เลย ผัวใหม่มึงจะอยู่ด้วยไหม อันนี้พ่อของลูก มึงก็น่าจะเข้าใจว่าพ่อของลูกนี่นะ พ่อของลูก เขาคือเลือดเนื้อเชื้อไข มึงจะไปกีดกันอะไร โตขึ้นมาเขาก็รู้ว่าไหนเป็นพ่อ มึงระวัง มึงต้องป้องกันลูกมึงออกจากพ่อใหม่ เออ มึงดีแค่ไหนแล้วที่มีพ่อของลูกที่รักลูกขนาดนี้ แม่นบ่ครับพี่น้อง ผมเว้าถืกบ่ อันนี้กีดกันเบิดสู่ผู้สู่วิถีทางแหม ในนิทานนี่แหมพี่น้อง ข่อยฝันไปข่อยก็จนสูนตื่นขึ้นมา เจ็บท้องปวดขี้พร้อม มานี่ เสกเขาเอิ้นแต่ป้าขี้ ป้าขี้ ให้เขาเอิ้นเป็นพ่อว่าซั่นเถาะ แดกกี้ แดกกี้ บ่ เอ้ย เนี่ย บ่เป็นหยังดอกครับ นายอำเภอเก็บหลักทงหลักฐานไว้ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วครับ อันใดที่มันแบบว่าบ่ถูกต้องตามกฎหมาย อันใดที่มันถูกใจเขาแต่ว่าบ่ถูกต้อง เฮาก็ต้องดำเนินการทางกฎหมายพี่น้อง คันเขาเฮ็ดแล้วมันบ่ดีต่อ มันบ่โอเค เฮาก็ยื่นร้องต่อศาลได้ แม่นบ่ครับ เฮาสิมายอมเสียเปรียบมันหยังกะด้อกะเดี้ย แต่เกิดมาเป็นคนนั่นน่ะ ใช่ไหม เฮาสิมายอมมันหยังกะด้อกะเดี้ยแท้ ปล่อยไปก็ส่ำนั่น เอ้ย ใจดีไปก็ส่ำนั่นตั๊ว ใจดีไปมันก็คิดว่าแต่เฮาอ่อนแอ ว่าแต่ว่าเฮาโง่ เฮาซื่อบื้อ บ่แม่นดอกครับ บางเทื่อเฮาแกล้งเป็นคนโง่ เพื่อที่จะให้เฮาเห็นได้เห็นธาตุแท้ไผบางคน สุดท้ายเฮาก็ได้เห็นธาตุแท้มันเบิดแล้ว อันพวกที่สนับสนุนน่ะใจเย็นๆ จ้า ตอนนี้เขากำลังเฮ็ดกลุ่มปิด เอาลูกเขามาหากินอยู่ เพื่อที่สิแต่งผัวใหม่จ้า เอาลูกมาซอยหาเงินเพื่อสิแต่งผัวใหม่ พวกบัฟฟาโลทั้งหลายแหล่ก็ซอยกันสนับสนุนเด้อ สูน่ะเขางอกทั้งหัวจนยาวฮอดบุญ เขาพระสุเมรุแล้ว ป๊าด กูละงึดหลาย มาปึกมาโง่คักแท้ อันซุมนั่นก็เลย อีนี่ถ้าเบิ่งมันสิซ้ำอีกเทื่อนึง มันบ่จบดอกครับ จากนี้ไปฮอดจนมื้อตุยมันสิเปลี่ยนผัวอีกเป็นร้อย ข้อยสิบอกเลย คนแบบนี้บ่มีไผจริงใจกับมันดอก และมันก็สิเป็นแบบนี้อยู่ตลอดไป ดีบ่ดีเป็นบ้า พี่น้อง นิทานนะครับ ที่เว้ามาทั้งหมดคือนิทาน สวัสดีครับ